นี้น่ะคืออุทยานหลวงเขตห่วงห้ามแห่งแผ่นดินโยนกนะจ๊ะ
เป็นดิงโยนก
ใช่แล้วที่สำคัญเธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงไม่กลัวตายเหรอ
เราเป็นคนพัดถิ่นมาเป็นคนเมืองอื่นใช่คือหลงทางมาไม่รู้ว่ามันเป็นเขตห่วงห้ามของโยนกขอโทษด้วยนะ
หลงทางมาเหรอจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
คือเรานามขุนโจรสุริยนต์
คุณโจรสุริยนต์
ใช่
เป็นโจร
เป็นโจรเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
เอาเงี้ยอีนี่แหกปากเงี้ย เดี๋ยวเหนื่อยได้หยุด ปากของมึงก็บอกกลัวโจรแต่กิริยาท่าทางของมึงเนี่ยพร้อมรบนะ
ตายแล้วมานี่แล้ว
ไป
กลัวทำไมล่ะนี่จะหนีไปไหน
นี่เธอเป็นโจรกันเหรอเนี่ยพ่อโจรจ๋าน้ำใจของพ่อโจรน่ะฉันขอรับเอาไว้แต่ว่ายังไงเธอก็เป็นโจรอยู่ดีเนี่ยอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวนะจ๊ะ
ฮะ นี่ แม่คนสวย ถ้าฉันเป็นโจรออกปล้นจี้คนเหมือนที่เธอคิดเนี่ย ฉันจะช่วยเธอไว้ทำไม กระตุกสร้อยแล้ววิ่งหนีไม่ดีกว่าเหรอ
ใจเย็น
นี่ คือว่าฉันเป็นโจรในนามแต่ไม่เคยออกปล้นจี้ใครถามเพื่อนดู
ไม่เคยปล้นจี้ใครเป็นโจรที่ดี
ใช่
มีแต่คดีพวกฆ่าแล้วข่มขืนข่มขืนแล้วฆ่า
อันนี้มึงคนเดียว
ถนัด
โจรมาปล้นอีก
นี่ ไว้ใจได้นะเข้ามาเถอะ
จะไว้ใจได้ยังไงล่ะเป็นโจรเชื่อไม่ได้หรอกใช่ไหม
นี่ ถ้าเธอกลัวแบบนี้ฉันจะปล้นเธอนะ
มาแล้ว
เอาเลยครับโอ้
นี่เดี๋ยวกูพุ่งด้วยดาบอีเวน
และชุดม่วงนี่ไม่โดนปล้นมานานแล้ว
นี่
ไปการแล้วพวก
จะเชื่อได้ยังไงเนี่ย
คือว่าฉันไม่ได้ปล้นของมีค่าจากตัวเธอหรอกที่บอกจะปล้นเนี่ยฉันอยากจะปล้นใจเธอมาอยู่ที่ฉัน
แล้ว
เป็นโจร